พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เปิดเผยความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ว่าภายหลังจากคณะพนักงานสอบสวนได้นำสำนวนคดีและข้อมูลคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดารายงานต่อพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาแล้ว โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ได้สั่งการให้สอบสวนประเด็นใดเพิ่มเติมเนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์แล้วโดยในวันอังคารที่ 26 เมษายนนี้คณะพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีจะแถลงปิดคดีที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีก่อนจะส่งสำนวนให้กับอัยการพิจารณาสั่งฟ้องต่อไป